สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องให้รีบทำเลย ความลับของคนมีกากบาทบนฝ่ามือ ช่วยหนุนดวงพลิกชะตาได้ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ หากคุณมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ แล้วชีวิตคุณนั้นมีหนี้ท่วมหัว ให้รีบทำสิ่งนี้ จะช่วยหนุนดวงชะตาชีวิตของคุณได้ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น คนโบราณเชื่อกันว่าเป็นคนที่มีบุญเก่า เทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักรักษา คอยบันดาลโชคลาภให้ เกี่ยวกับเงินทอง ทำให้คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่เหมือนว่าเป็นคนที่โชคดีอยู่ตลอดเวลา หรือกล่าวได้ว่าเป็นคนที่โชคดีกว่าคนปกติทั่วไปก็ว่าได้ค่ะ แถมยังเป็นคนที่มีเซนส์แรง ดวงแข็ง ใครที่คิดจะมาปองร้าย สุดท้ายก็จะแพ้ภัยตนเองไป คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีเหล่าทวยเทพ เทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยปกปักรักษา ทำให้ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวง หลังจากที่ได้รู้เคล็ดลับเหล่านี้แล้ว ให้คุณผู้ฟังนำไปปฏิบัติตาม รับรองได้ว่าทุกอย่างนั้นจะดีขึ้นจริงอย่างแน่นอนค่ะ คุณจะกลายเป็นเศรษฐีแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ชีวิตของคุณนั้นจะดีขึ้นแบบทันตาเห็น ไม่ว่าใครก็ตามที่ฟังคำทำนายในวันนี้จนจบแล้ว จะมีบุญบารมีอย่างใหญ่หลวง ดวงชะตาของคุณนั้นก็จะหลุดพ้นจากความยากจน จะมีแต่ความร่ำรวยที่จะเข้ามาทดแทน ชีวิตของคุณนั้นจะลืมตาอ้าปากได้ แล้วแต่ต่อไปนี้ คือเคล็ดลับเสริมดวงที่จะทำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ดวงดีจนถึงขั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐี คือ 1. ให้คุณผู้ฟังเสริมดวงเพื่อลดเคราะห์กรรม เพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัย แนะนำให้คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เชื่อฟังคำสอนของพระอริยเจ้า ซึ่งได้ถ่ายทอดให้รู้ถึงการทำให้ชีวิตนั้นมีความสุข และหลุดพ้นจากความทุกข์ โดยธรรมะที่คุณสามารถเสริมดวง เสริมบารมี ให้มีสิริมงคลยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ และสามารถสะเดาะเคราะห์บรรเทากรรม จากการกระทำที่ผ่านมาได้ ด้วยการเลือกปฏิบัติที่สามารถทำได้โดยการให้ทาน รักษาศีล และภาวนาร่วมด้วย การบริจาคเครื่องมือทางการแพทย์ อุปกรณ์ฉุกเฉิน ให้แก่มูลนิธิกู้ภัยต่างๆ ค่ะ เคล็ดลับที่ 2 เพื่อเสริมดวงให้ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ และคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี แนะนำให้คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไปไหว้สักการะท้าวมหาพรหมด้วยพวงมาลัยดอกดาวเรือง เพราะมีความเชื่อกันว่า พระมหาพรหมคือเทพผู้สร้างโลก เป็นผู้ลิขิตชะตาชีวิตของบุคคลต่างๆ ตั้งแต่เกิดจนตาย จึงมีคำที่เรียกว่า พรหมลิขิตค่ะ ส่วนวิธีการไหว้นั้นให้ใช้ธูป 12 ดอก เทียนหนึ่งเล่ม พวงมาลัยดอกดาวเรืองสี่พวง โดยให้ไหว้ทั้งสี่ด้าน เนื่องจากพระพรหมนั้นมีสี่หน้าค่ะ และห้ามถวายเนื้อสัตว์โดยเด็ดขาด คนที่ขอในเรื่องของความรัก ต้องไหว้พระพรหมด้านหน้าทิศตะวันออก ถ้าขอเรื่องที่ดิน ให้ไหว้ทิศตะวันตก ขอเรื่องลูก โชคลาภต่างๆ ให้ไปไหว้ทางทิศใต้ค่ะ ขอเรื่องอาชีพ ให้ไหว้พระพักตร์ด้านหน้าทิศเหนือ โดยเริ่มการบูชาด้านพระพักตร์ของท้าวมหาพรหมที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก และให้คุณนั้นวนตามเข็มนาฬิกานะคะ เคล็ดลับที่ 3 เสริมดวงให้มีสติปัญญา และเสริมสร้างศักยภาพในตนเอง แนะนำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ไหว้ขอเจ้าแม่กวนอิม จัดวางไว้ในทางทิศตะวันออกของบ้าน สำหรับใครก็ตามที่ชีวิตนั้นกำลังติดขัด เจ็บไข้ได้ป่วย ด้วยโรคภัย มีความเดือดร้อนทางการเงิน มีปัญหารวมถึงด้านการเงิน การบูชาเจ้าแม่กวนอิมนั้น ก็เป็นอีกหนึ่งทางที่พึ่งทางใจนะคะ ในยามที่ชีวิตนั้นมีความท้อแท้ มีปัญหาอุปสรรคต่างๆ เข้ามา การฝึกภาวนา มีสมาธิ มีจิตใจที่สงบ รวมถึงการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต การสวดมนต์ภาวนา บูชาเจ้าแม่กวนอิมเป็นประจำนั้น จะทำให้ชีวิตเป็นมงคล เจ้าแม่กวนอิมจะช่วยปัดเป่าความทุกข์และโรคภัยไข้เจ็บ ให้แก่ผู้ที่เดือดร้อน ขจัดสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย และจะพบกับความสุขตลอดไป หรือใครที่มีปัญหาติดขัดไม่สบายใจ ในเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก และโชคลาภ เชื่อกันว่าหากตั้งจิตอธิษฐานขอพร แล้วก็จะทำให้สำเร็จผลค่ะ เคล็ดลับที่ 4 คือ ให้คุณเสริมดวงในเรื่องของธุรกิจการงาน ควรประดับตกแต่งบ้านด้วยดอกไม้ที่มีสีสันสวยงาม เป็นมงคล ในทิศตะวันออกค่ะ คุณผู้ฟังคะ ต้นไม้มงคลนั้นก็ยังเป็นกระแสที่ได้รับความนิยมจากสังคมเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะอยู่ในบ้าน อาคาร สำนักงาน หรือว่าคอนโดต่างๆ จะต้องมีต้นไม้สักต้นที่เป็นต้นไม้มงคล เอาไว้ตกแต่ง เพื่อเพิ่มความสดชื่น และความเป็นมงคลให้กับชีวิต โดยเฉพาะสายมูจะเลือกต้นไม้มงคล ในการตกแต่งเสริมดวง เสริมบุญบารมี ทำให้มีโชคลาภทางด้านการเงิน เคล็ดลับที่ 5 ให้คุณเสริมดวงเพื่อลดปัญหาขัดแย้ง แนะนำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ไหว้ขอพรจากเทพเจ้ากวนอู ด้วยผลไม้และน้ำชา เพราะเทพเจ้ากวนอูเป็นเทพสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์ ความกตัญญูรู้คุณ ความจงรักภักดี และความกล้าหาญ การเคารพสักการะพระเจ้ากวนอูนั้น เป็นที่นิยมทำกันมาหลายพันปี ซึ่งคติความเชื่อนั้นก็แตกต่างกันออกไปตามแต่ละท้องถิ่นนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีข้อจำกัดไว้อย่างเคร่งครัด แต่ส่วนมากนั้นก็จะสักการะด้วยน้ำชา หรือสุราก็มี รวมทั้งอาหารคาวและหวาน แล้วก็ผลไม้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ หลายคนได้กล่าวเอาไว้ว่า ถ้าเชื่อในปาฏิหาริย์ก็จะพบกับปาฏิหาริย์ ดังนั้นการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเช่นกันค่ะ เพราะในเรื่องของการงานหรือธุรกิจบางครั้ง หากมีอุปสรรคหรือข้อขัดแย้ง การขอพรก็เป็นกำลังใจให้เราสามารถลุกขึ้นฝ่าฟันทุกปัญหาไปได้ ในส่วนของการขอพรนั้น คือการที่เราไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อขอพร ขอบุญบารมี เป็นการบอกกล่าว เพื่อขออนุโมทนาบุญความดีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ปกป้องคุ้มครอง และอวยพรให้เราสำเร็จตามความตั้งใจ และนี่ก็คือ 5 เคล็ดลับที่บอกบุญ แชนแนล อยากแนะนำให้คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ได้นำไปปฏิบัติ เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นหนุนดวงชะตาชีวิตของคุณให้ดียิ่งๆ ขึ้นไปค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ คุณผู้ฟังคะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญ แชนแนล ได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อ และสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ